ทุกคนเล่นเกมรถเช่นเดิมนะครับผม วิอันเก่าลืมเอาลงคลิปดองทุกคน คลิปดองวิเข้าไม่ได้ทั้งอันเลยปะเนี่ยฮะ ทุกคนมันเข้าไม่ได้ทุกอ๋ออันนี้เข้าได้ มาอันนี้คือรถของเราทุกคนเราเปลี่ยนรถคันใหม่แหละ นี่คันนี้เห็นปะคันเก่าแล้วขายไปแล้วตัง 50,000 กว่าบาท ไม่รู้ว่าตอนนี้อ๋อตอนนี้ขายไป โอ้ยเหี้ยวิขอโทษคำหยาบ อันนี้เรากันนะทุกคน พอไฟข้างบนตรงนี้ทุกคนเป็นสีเหลืองอะพุ่งตัวไปเลยออกตัวไปเลยทุกคน ไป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  อุ้ยเราถึงก่อนปะใครถึงก่อนปะ เราถึงก่อนเงิน 2,000 เลยอะทุกคนแย่ ดีใจดีใจมาก อุ้ยตัง52,000ไม่ซื้อเลยเหรอวะ อ๋อ อยากเปลี่ยนสีรถอะเปลี่ยนไงไม่รู้อะทุกคน เราไม่เคยเล่นนะจริง ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ บอกฮู้ เอ้า มันปรับสีไม่ได้อ๋อปรับได้ละ มันค้างเหรอวะ ทุกคนไปนึงขอไปรีเซ็ตก่อนเริ่ม ทุกคนมาต่อ
เนี่ยดูเนี่ยขับดิ
ยัง
ใช่เนี่ยดูเนี่ยเบิ้ลดิ
เบิ้ลถูกแล้วเนี่ยต้องสีเขียวตรงนี้
ไม่ใช่เนี่ยเลยสีแดงไปแล้ว
ยัง
ใช่ดิ
อุ้ยแม่งถึงก่อนได้เลยว่ะ ดูว่าใครชนะ
เนี่ยดูเนี่ยแดง
ชนะครับผม
ดูก่อนจะ
ชนะตึงๆอ่ะโอ้ได้500อีกค่ะ
500 บาทอ่ะ
แข่งได้ตังค์โคตรน้อยเลย
เนี่ยก็หาแมปตอนแข่ง
เฮ้ยเขียวเขียวอ่ะเราเขียวมิ้นทุกคนเราเขียวมิ้นไอ้นั่นเขียวคจี
เงินเยอะ
เดี๋ยวเล่นดาบสตาร์วอลทุกคนไม่ต้องตกใจนี่พอแล้วเดี๋ยวมันเสียงดัง
ทุก
โอ้ มันถึงนี่เลยอ่ะ
คนเราจะทำเสียงเหมือนหุ่นยนต์นี่เสียงแต่ตาบอดเนี่ย เห็นไหมทุกคน นี่ดูตามเสียง
โอ้ทุกคนอย่าเบิ้ลเยอะเกินไปเดี๋ยวอย่าจะบอดี้จะพูดกันทุกคนอย่าเบิ้ลเยอะเกินไปนะเพราะว่าเราเบิ้ลเยอะเกินไปจนไม่ได้ดูแล้วน่ะรถมันช้ามากเลยแพ้แน่ ทุกคนเราแพ้แล้วเนี่ย เบิ้ลเยอะเกินไปทุกคน
เราขอหาคำคม
คำคนบาดใจเกงในบาดตูดอะ มา
มาแล้วมั้ง
ไปไปไปอุ้ยสีแดงกว่าเดียว
เนี่ยนี่เนี่ย นี่ มันใส่เข้าไปมันเอาออกง่าย
เบิ้ลแค่นี้พอนะทุกคน
จำก่อนค่ะทุกคน เนี่ยเนาะรู้ไหม
อัดคลิปอยู่
นี่นะปิดตรงนี้
แป๊บนึงอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่ง
เรามีคำคม
ทุกคนเจอคันเดิมแล้วว่ะ
แล้วก็แบบมันถึง
ไปรอก่อนนะทุกคน คิดถึง GTR แต่คันนี้แม่งแรงมากเลย
เนี่ยคันนี้เนี่ยยังไม่กินข้าวเปล่าหรอ
เดี๋ยวกินไปเลย เดี๋ยวมีอะไรต้องแบ่งนะ ข้าวเปล่าราดน้ำโคตรอร่อยเลย อร่อยปะ เกลียดหน้ากลัวเกลียดดิเกลียดดิเกลียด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 มันมาเกลียดดิ
ตอนนี้ไปนั่ง กับโน่เดียว ตอนลูกเอกมาเมื่อคืนไปบ้านเราไหมโลกเลย
ไม่รู้ ทุกคนคิดว่าใครชนะเราคิดว่าเราชนะ หรือเปล่า
เราชนะ
ไม่รู้
วันนี้
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
แล้วดู
ดูไม่ได้ ถึงก่อนครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวทำมันใช่ไหม
มันจอก
บอกว่าแล้ว
มันไปยังขึ้นไปเอากบ
ข้าวติดเสื้อเลยเนี่ย
เดี๋ยวแค่ไปจับมัน
เกลียดหน้ากลัวมาเกลียดดิเกลียดดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเล่นเกมค่ะน้องดูเล่นเกม ทุกคนเราเปิดกล้องด้วยดีกว่า นี่น้องแมวน้องแมวน้องแมวเนี่ย
แล้วทุกคน
นั่งดูนิดเล่นเกมค่ะน้อง
ทุกคน ทุกคน ลอยบอกว่าเราบอกว่าพี่ครับผมขอ แมวตัวนึงได้ไหมครับผู้กองบอกว่าไม่ให้
เราไม่ให้แมวนะคะทุกคน
ใช่ นี่แมวของผู้กอง
น่ารักแค่น้องอ่ะ ไป
ใช่ไหมเมีย
ใช่ อุ้ยโดนแซงแน่เลยว่ะ คุณคิดว่าใครชนะอ่ะ เราคิดว่ามันชนะแน่เลย
แมว มีคนหนึ่งแม่แมวของพวกเราคือใครเนี่ย
เสมอเหรอ โหแพ้นี่ฮะอะไรนะ
ฮะ แมวนะที่เขาไม่ เลี้ยงแมวของพวกเราคือใครเนี่ย
ไม่รู้
ใครอะ
ใครอ่ะ
ไม่
ใช่เหรอ
เอาใหม่ดิ
ใหม่นะทุกคน
เนี่ยใช่ไหมมีคนเนี่ยใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่
มีคนคนนึงเขาไม่เป็นเจ้าของแมวใช่ไหมเนี่ย เขาชื่อว่าโน่
ต่อกันทุกคน เบิร์นยางก่อน เดี๋ยวน้องกูบุเออดิโหนอนนอนค่ะนอน ตาออกไป
เนี่ย
ว้าย ว้ายมันชนะแน่เลยทุกคน ใครชนะวะ ว้ายชนะค่ะทุกคน ทุกคนขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว